ครับผมยอดศิลปะรถไฟจ่าเจตสายเพียวครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
เป็นเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
รถไฟจ่าเจต
อยู่ที่เพชรบุรีที่เดิมและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมหรือมั้ง
ครับ ก็มีพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
พวกในค่ายช่วยนะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
22ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
57 58
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เดินโบ้นะครับ
แล้ววันนี้เลยต้องมาเจอกับนำสุข
ครับ
ไม่เคยต่อยกันมั้ง
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยเนาะ
ครับ
เราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายังเขามวยสไตล์
ดูครับ ก็เดินเหมือนกันครับมี หมัดมีเตะขา
บูดุดันเหมือนกันแล้วนี่มาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ติดหมัดบังขาครับ
ก็เก็บอาวุธเขาอยู่แล้วก็ไปตามสไตล์เราเลย
ครับ
ล่าสุดเราไปต่อยไหนมา
ช่อง7ครับ
ช่อง 7วันนั้นต่อยกับ
ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ครับ
เป็น ไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
117ครับ
117วันนี้ก็ต่อย116ของเรา115เลยอ๋อวันนั้นกลางวันเนาะ
ครับกลางวัน
มันก็เลยแบบต้องปรับเวทสูงไปแต่นี้115เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ครับ ก็เกินจุดหกครับ
จุด6ก็เดี๋ยววิ่งตอนเช้าเอา
ครับ
แล้วเรามาเกิดต่อเขาปอนด้วย
ครับ
ไม่มีปัญหา
ไม่ครับ
ร่างกายตอนนี้เต็มร้อยสมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้ก็พร้อมชนะกับใครเหมือนเดิม
เต็มร้อยครับ ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ4 กิโล5 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
เป็นร้อยครับ
หลักร้อยบวกแล้วเราคนจังหวัด
ครับ บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับผมยอดศิลปะรถเสเจ็ดทำเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้พร้อมชนะกับฝากนะขอให้เราโชคดีก่อนครับโอเคครับ
แนะนำตัวกันหน่อย
สวัสดีครับนำสุบุรณามวยไทยครับ
วันนี้เจอกับยอดศิลปะนะ
ครับ
เคยชกเขาไหม
ยังไม่เคยครับ
เมื่อก่อนเราชื่ออะไรองซานแล้วชื่ออะไรไม่ใช่เราชื่ออะไรชื่อเก่า
ชื่อนำโซชุดเดิม
นำสุกนี่นะ ซ้อมอยู่เชียงใหม่
ใช่ครับ
กี่วันนะ
2 อาทิตย์กว่าครับ
ประมาณนี้นะก็คือเราก็ไม่มีรายการเราก็ซ้อมอยู่แล้วนะ
ครับ
เรานี่ประเภทมวยบู๊ไหม
ครับ
ยอดเห็นยอดศิลปะเขาสไตล์ไงเห็นไหม
ก็ฝีมือครับ
ฝีมือเราน่าจะสูงกว่าเขาหน่อยไหมคิดว่านึกว่าน่าลอยไหม
ก็
น่า
ยังไม่ได้เห็น
ยังไม่ได้ถ่ายรูปก่อนนะ
ครับ
เราชกมวยตอนนี้มันทั้งหมดเท่าไหร่แล้วแหละ
มวยไทย26ครับ
26 ครั้งเหรอ
ครับ
โอ้โหน้อยมากนะแล้วผลงาน3ไฟหลังเราเป็นไงบ้าง
ชนะรัวครับ
ชนะรวดเลยล่าสุดเราชกไว้ร้อยเท่าไหร่
121ครับ
121วันนี้คือ116นะ
ครับ
เราได้1 ปอนด์นะ
ครับ
นี่คือเวทตัวเองไม่116เนี่ย
ครับไปตัวเอง
ต้องคุมไม่116เนี่ย สัก 3-4 โลได้ไหม
พูด นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยประมาณนี้อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ครับฝากเชียร์ด้วยนะครับเย็นนี้ครับผมครับ
โอเคขอให้โชคดีครับ